วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องการอ่านทศนิยมกันนะคะ อ่ะเขาบอกว่าการแสดงปริมาณนะคะสิ่งของต่างๆในชีวิตจริงนะคะ นอกจากจะใช้จำนวนนับและเศษส่วนแล้วนะคะ เราก็ยังมีการแสดงปริมาณด้วยทศนิยมอีกด้วยนะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะ อย่างเช่น เกรดนะคะ น้ำหนักนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีจุดนะคะ อันนั้นก็คือทศนิยมในทางคณิตศาสตร์นั่นเองนะคะอ่าอย่างเช่นน้ำดื่มสะอาดเห็นไหมคะ มีปริมาตรนะคะ สุดนะคะที่ หนึ่งจุดห้า ลิตร เห็นไหมคะ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ อ่าหรือแม้แต่น้ำหนักเห็นไหมคะ อ่าน้ำหนักนะคะในภาพที่สองนะคะ สิบเก้าจุดเก้า นะคะ หรือจะเป็นนะคะน้ำมันนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนไปสังเกตถ้าผู้ปกครองพาไปเติมน้ำมัน เราจะเห็นเป็นจุดทศนิยมเหมือนกันนะคะ ทศนิยมนะคะเป็นจำนวนหนึ่งที่ใช้แสดงปริมาณต่างๆ มีจุดเป็นจุดทศนิยมนะคะ โดยตัวเลขเนี่ยที่อยู่หน้าจุดทศนิยมเนี่ยแสดงจำนวนนับหรือศูนย์นะคะ ตัวเลขที่อยู่หลังจุดทศนิยมเนี่ยจะแสดงจำนวนที่น้อยกว่าหนึ่งนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูการอ่านทศนิยมกันนะคะ การอ่านทศนิยมเนี่ยตัวเลขที่อยู่หน้าจุดทศนิยมอ่านเช่นเดียวกันกับจำนวนนับหรือศูนย์ค่ะอ่าไม่ว่าจะเป็น สิบ ยี่สิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นนะคะ ตัวเลขนะคะหลังจุดทศนิยมเนี่ยจะอ่านเรียงตัวนะคะอ่าอย่างเช่น อันนี้คือเครื่องที่เราวัดอุณหภูมิแอลกอฮอล์นะคะ เพื่อวัดอุณหภูมิโควิดนะคะ ก็คือนะคะ ข้างหน้าจุดก็คืออ่านเป็น สามสิบหก นะคะ หลังจุดอ่านเป็นตัวเลขค่ะ เราก็จะได้ สามสิบหกจุดสี่ นั่นเองนะคะ อ่าเมื่อเรียนไป เจอนะคะ ไม่ว่าตามตลาดนัดหรือ เซเว่นนะคะ นักเรียนก็ลองอ่านให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะเป็นดีเซล นักเรียนจะเห็นป้ายนะคะ ตอน ที่ร้านเติมน้ำมันเราจะเห็นป้ายนะคะ บอกราคา ราคา อ่าชื่อน้ำมันยี่ห้อนั้นๆนะคะ อย่างเช่นดีเซลค่ะ ข้างหน้าจุดนะคะ เราจะอ่านเป็น ยี่สิบเจ็ด ค่ะ อ่าและตามด้วยจุด หลังจุดอ่านตัวเลขเรียงเลยค่ะ ก็คือ สาม สี่ เราก็จะอ่านเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดสามสี่ ค่ะ ต่อไปอันนี้ก็น่าจะเป็นนะคะ สินค้าที่บิ๊กซีนะคะ อ่าเขาก็จะบอกว่า หกห่อใช่ไหมคะ หกห่อราคาเนี่ย หนึ่งร้อยหนึ่ง บาทนะคะ หนึ่งร้อยเอ็ด บาท แต่เวลาเฉลี่ยเนี่ยก็คือเห็นไหมหน้าจุดเราจะอ่านเป็น สิบหก นะคะ หลังจุดก็คือ แปดสี่ ก็จะเป็น สิบหกจุดแปดสี่ นะคะ ต่อมาค่ะเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งมีเลขโดดหลังจุดทศนิยมหนึ่งตัวนะคะ เลขโดดที่อยู่หลังจุดทศนิยมเนี่ยแสดงจำนวนเป็นนะคะนะคะกี่ส่วนในสิบส่วนเท่าๆกัน ก็คือจำง่ายๆเลยทศนิยมหนึ่งตำแหน่งหลังจุดมีหนึ่งตัว หรือส่วนเป็นสิบนั่นเองค่ะอ่าเรามาดูพิจารณาส่วนที่ระบายสีนะคะ อันนี้มีทั้งหมดสิบช่องสิบส่วนใช่ไหมคะ มีส่วนที่ระบายสีอยู่สามส่วนในสิบส่วน หรือถ้าเทียบเป็นเศษส่วนก็คือเศษสามส่วนสิบนั่นเองใช่ไหมคะ เศษสามส่วนสิบอ่าตัวบนก็คือส่วนที่ระบายนะคะ ตัวล่างคือจำนวนช่องทั้งหมด ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะส่วนสิบ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งแสดงว่าหลังจุดจะต้องมีตัวเลขกี่ตัว หนึ่งตัวนะคะ เราก็เอาสามค่ะเลขตัวบนไปใส่หลังจุดเลยค่ะ ก็จะเป็นอะไรคะ ศูนย์จุดสาม นะคะอ่าเราเขียนเป็นทศนิยมก็คือ ศูนย์จุดสาม นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งที่น้อยกว่าหนึ่งนะคะอ่าอย่างเช่นนะคะ เขียนแทนด้วยเศษส่วนเศษหนึ่งส่วนสิบใช่ไหมเพราะระบายหนึ่งช่องอ่าระบายหนึ่งช่องทศนิยมกี่ตำแหน่งคะส่วนสิบ หนึ่งตำแหน่งก็จะเป็นเท่าไหร่คะ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะอ่าเราก็จะอ่านว่า ศูนย์จุดหนึ่ง ต่อไปรูปที่สองส่วนที่ระบายนะคะมีสี่ส่วนนะคะจากสิบส่วนก็คือเศษสี่ส่วนสิบทศนิยมกี่ตำแหน่งคะส่วนสิบ หนึ่งตำแหน่งเพราะฉะนั้นเราก็สามารถเขียนได้ว่าเป็นทศนิยมก็คือ ศูนย์จุดสี่ นั่นเองนะคะ เราก็จะอ่านว่า ศูนย์จุดสี่ ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งที่มากกว่าหนึ่งนะคะอ่ามีส่วนที่ระบายสีสิบส่วนในสิบส่วนนะคะหรือเศษสิบส่วนสิบนะคะแสดงด้วยหนึ่งเพราะตัวบนตัวล่างนะคะเท่ากันมีค่าเท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นหนึ่งถ้าจะเขียนเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็ต้องเป็นจุด ไม่มีก็คืออะไรคะศูนย์ก็จะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งก็มีค่าเป็น หนึ่งจุดศูนย์ เท่ากันนะคะอ่าเพราะศูนย์ไม่มีค่านะคะเราก็เติมจุดศูนย์ไปก็ได้นะคะทีนี้ต่อไปค่ะด้านล่างเห็นไหมทั้งสองรูปเนี่ยมีส่วนที่ระบายสีเท่ากันดังนั้นแต่ละรูปนะคะแสดงด้วยหนึ่งหรือ หนึ่งจุดศูนย์ นะคะแสดงว่ารูปไหนที่ระบายเต็มเราจะนับเป็นหนึ่งนะคะ อ่ะเรามาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างนะคะ ภาพแรกสีเขียวนี่เลยนะคะ มีส่วนที่ระบายสีเนี่ย เท่าไหร่คะอ่าถ้าเรานับเป็นเศษเกินเราจะนับได้ทั้งหมด สิบสอง ช่องจากทั้งหมด สิบ ส่วนนะคะ หรือถ้าเรามองเป็นจำนวนคะค่ะนักเรียน เราก็จะระบายเต็มไปทั้งหมด หนึ่ง รูปเลยที่ระบายทุกช่อง หนึ่ง รูปนะคะ เห็นไหมใส่เลขหนึ่ง รูปที่สองนะคะ คือกี่ช่องคะสองก็จะเป็นเศษสองส่วนสิบนะคะ วิธีเขียนเป็นทศนิยมค่ะ เราระบายเต็มไปทั้งหมดทุกช่องเนี่ยมีหนึ่งภาพ เพราะฉะนั้นนะคะ อันรูปที่ระบายเต็มเนี่ยก็คือหนึ่งนับเป็นหนึ่งค่ะ จุดนะคะ เราก็ดูรูปที่ระบายไม่เต็ม มันมีทั้งหมดกี่ช่อง สอง ก็จะเป็น หนึ่งจุดสอง นะคะ เราสามารถเขียนเป็นตัวหนังสือก็คือ หนึ่งจุดสอง นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวอย่างที่สองอ่าตัวอย่างที่สอง ถ้าเราสังเกตจากสีรูปสีน้ำเงินเนี่ยค่ะนักเรียน ระบายเต็มทุกรูปทุกช่องเนี่ยมีทั้งหมดกี่รูปอ่าระบายเต็มทุกช่องเนี่ยมีสองรูปนะคะ อ่านะคะ แล้วรูปสุดท้ายเนี่ย มีทั้งหมดเจ็ดช่องนะคะ ถ้าเราเขียนเป็นเศษเกินเราก็แค่นับสิบ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดนะคะ ส่วนก็จะเป็นสิบนะคะ เศษยี่สิบเจ็ดส่วนสิบหรือสองเศษเจ็ดส่วนสิบนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เขียนเป็นทศนิยมนะคะ ระบายเต็มกี่รูปสองก็คืออยู่หน้าจุดค่ะสองจุด รูปสุดท้ายระบายทั้งหมดกี่ช่องเจ็ดก็จะเป็น สองจุดเจ็ด นะคะ เขียนเป็นตัวหนังสือก็คือ สองจุดเจ็ด นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ ให้นักเรียนทบทวนนะคะ คลิปวิดีโอแล้วก็รายงานนะคะ ใต้ YouTube ด้วยนะคะว่านักเรียนเนี่ยได้เข้าชมเรียบร้อยแล้วนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ